ก่อนอื่นเราก็ต้องมีกุ้ง มีปลา เรามาถึงเทคนิคขั้นสูงของเชฟกันแล้วนะฮะ วิธีนี้เรียกได้ว่าถ้าไม่ฝึกฝนทำไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือการสับ หั่น สับ เอาทำไมมันไปขาดที่หัววะ ทุกคนสามารถทำตามดีมได้ที่บ้านนะฮะ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวกว่องไวและปลอดภัยมากๆเลยครับ เคยดูพวกรายการเด็กไหมที่แบบว่า พิธีกรจะต้องทำเสียงใสๆเพื่อที่จะให้เด็กแบบ
โตมาเป็นคนที่ดีนะคะ เอาล่ะน้องๆหนูๆ มาทำตามครูพี่ดีมกันค่ะ นี่เราได้เนื้อแซลมอนมาแล้วจ้า จากนั้นเราก็ใช้คมมีดทำอย่างนี้เลยค่ะ แต่ก็ต้องมีผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่คอยดูอยู่ห่างๆนะจ๊ะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ น้องอาจจะโดนมีดเสียบกลางขั้วหัวใจทำให้น้องเลือดพุ่งกลางห้องครัว เลือดจะสาดเต็มไปหมดเลย และน้องก็จะค่อยๆสิ้นลมหายใจนะคะ
กะทิ น้ำมะนาว สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างต้มยำทะเลสมบูรณ์แบบ